สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้พี่ก็มีเมนูง่ายๆอร่อยๆมาชวนเพื่อนๆทำนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูกระเพราไข่เยี่ยวม้ากันค่ะ แต่ว่าจะเป็นกระเพรากรอบนะคะวันนี้ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ทำกันแบบง่ายๆอร่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีใบกระเพราค่ะ ไข่เยี่ยวม้านะคะ หมูสับค่ะ หรือว่าหมูบดนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ กระเทียมนะคะ โขลกเรียบร้อยค่ะ น้ำตาล แล้วก็ซอสหอยนางรม เดี๋ยวพี่จะใส่ทีหลังนะคะ น้ำปลา พวกซอสอะไรเดี๋ยวเราเติมทีหลังค่ะ อันนี้ใบกระเพราส่วนที่เราจะเอาทอดกรอบนะคะ พี่จะคลุกแป้งทอดกรอบนิดนึงค่ะ คลุกบางๆนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็นใส่จะได้กรอบเร็วๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไข่เยี่ยวม้านะคะ เอาเปลือกออกแล้วก็ผ่าครึ่งค่ะ คลุกกับแป้งทอดกรอบเหมือนกันนะคะ คลุกบางๆแบบนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มทอดกันเลยนะคะ เวลาทอดใช้ไฟกลางๆนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ พอเป็นสีเข้มกรอบก็เอาออกได้เลยนะคะ เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ ใบกะเพรา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไข่เยี่ยวม้ากันเลยนะคะ ใช้ไฟกลางเหมือนกันค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบนะคะ ไข่เยี่ยวม้าถ้าเราผ่าแล้วเราไม่เอาแป้งคลุกแบบนี้มันจะเละนะคะ คลุกแป้งนิดนึงค่ะ จะทอดง่ายนะคะ นี่ค่ะ ทอดให้เหลืองเท่าๆกันแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ผัดก็เหมือนผัดกะเพราทั่วไปนะคะ แต่วันนี้พี่จะผัดหมูให้แห้งๆนิดนึงค่ะ ถ้าใครไม่ชอบใส่หมูก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ผัดแต่ไข่ก็ได้ค่ะ ใส่กระเทียมแล้วก็พริกลงไปผัดก่อนนะคะ ให้พอหอมค่ะ ตามด้วยหมูสับนะคะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะคะ น้ำปลาค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาล แล้วก็จะมีซีอิ๊วดำนะคะ เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ผัดให้แห้งนะคะ ถ้าใครชอบเป็นน้ำๆนิดนึงก็ใส่ก่อนใส่ใบกะเพรานะคะ เติมน้ำลงไปแล้วค่อยให้เดือดแล้วค่อยใส่ใบกะเพราค่ะ อันนี้จะใส่ให้มันมีกลิ่นนิดนึงนะคะ ใบกะเพรา ส่วนใบกะเพราทอดกรอบเดี๋ยวเราจะเอาไว้โรยทีหลังนะคะ ตามด้วยไข่เยี่ยวม้าเลยค่ะ วันนี้ของพี่จะผัดแบบแห้งนะคะ นี่ค่ะ สุกเรียบร้อยนะคะ ใช้ไฟแรงเลยค่ะ เราจะใช้เวลาผัดเร็วมากนะคะ จัดใส่จานกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ออกมาแบบนี้เลยค่ะ อร่อยง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองทำทานดูค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ